สวัสดีเพื่อนๆ ช่องเอ๋แอมไทยทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเอ๋ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วก็ลงแต่คลิป แล้วก็มีการ cover เพลงบ้างนะคะ เอ๋ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปให้นะคะ และสาเหตุที่หายไปนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเอกก็ทำงานเยอะขึ้น แล้วก็มี plan ในชีวิตของตัวเองมากขึ้น เพื่อนๆหลายคนก็ส่งคำถามหรือว่ามาคอมเมนต์ใต้คลิปหลายๆอย่างนะคะ ว่าแบบหายไปไหน หรือว่าร้องเพลงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีเรื่องในใจอยากจะบอกหรือเปล่า คือจริงๆไม่มีเลยค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลย จริงๆจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ในการร้องเพลงก็คือเราก็ร้องตาม อารมณ์เพลงเนาะ บางทีก็คืออาจจะอินกับเพลงไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือไม่ได้มีความหมายหรือไม่ได้มีเลสในอะไร